สวัสดีครับทุกคน เวลาหลับก็อยู่ด้วยกันได้อยู่นะ แต่ตอนตื่นขึ้นมา วิ่งหูหลับตับไม่เลยค่ะ อันนี้สีดำเฉาก๊วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ ผมชื่อเฉาก๊วยนะครับ ผมสีดำก็เลยได้เฉาก๊วย มองเห็นตาไหมครับ มองไม่เห็นตาผมเลย ตาผมก็ดำ ดำทุกส่วนเลยครับ สวัสดีครับ น้องนมสด ผมชื่อนมสดครับ กว่าจะได้ชื่อนี้ โอ้โห ดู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 ความน่ารัก ความน่ารัก น่ารักจะตาย จะให้ใครได้นะน่ารักขนาดนี้ นมสด เฉาก๊วยนมสดนะครับทุกคน นมสด นอนแบบน่ารักมากเลย พรุ่งนี้ก็ครบสองเดือน วันที่สิบ สองเดือนครับทุกคน สวัสดีครับหมูปิ้ง ผมชื่อหมูปิ้งนะครับ ผมชื่อหมูปิ้ง เป็นพ่อของเฉาก๊วย หมูปิ้งพ่อเฉาก๊วยนะครับ สวัสดีเลย นอนเฝ้าลูก ข้าวเหนียวอยู่ไหนนะ ตามหาข้าวเหนียว
ก็ไปไปมาๆนี่แหละมานอน
ฮัลโหลข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเป็นพ่อของนมสดนะครับทุกคนค่ะ เออเป็นพ่อของนมสดใช่ไหม ใช่ไหมลูกอ๋อใช่เหรอลูก พ่อของใคร พ่อนมสดเหรอ พ่อนมสด ข้าวเหนียวเป็นพ่อนมสดเหรอลูก เออลูกหมูชื่ออะไร ฮะ ลูกหมูชื่ออะไรลูก ข้าวเหนียว ลูกหมูชื่ออะไร นมสด ลูกหมูชื่อนมสดใช่ไหม บาย ตามนี้ละค่ะ กว่าจะลงตัว